แรงสุดในชีวิตที่เคยเล่นมาครับ อุ้ย อันนี้คือด่าน
ไม่รู้บอกไม่รู้ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าอุ้ยโอ้ยอีกแล้วอ่ะ
แตก
สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับเปา iHAVECPU ฮะและวันนี้เป็นโอกาสอันดีฮะมีแขกรับเชิญนะครับโคตรดังโคตรเก่งจากโลกของสตรีมเมอร์หรือว่าการเล่นเกมต่างๆนานานั่นเองเดี๋ยววันนี้พบกับเขาเลยแล้วกันกับคุณบอยนะครับมิโนรุครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ ถ้าใครที่อยู่ในวงการเกม
ครับ
ต้องรู้จักคนนี้
ก็ไม่ขนาดนั้นครับ
ก็พอตัวอยู่นะ
ก็ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ครับ
ส่วนมากเล่นเกมอะไรนะ
เกม FPS ครับ
First person shooting
ครับ
โอเคเกมที่ถนัดมีเกมอะไรบ้าง
เกมยิงครับ ถนัดหมดเลย แต่ว่าตอนนี้ที่เล่นหลักๆก็จะเป็น PUBG
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จยังไงบ้าง
เป็นแชมป์ประเทศหลายเกมเลยนะครับ ก็จะเป็น SF1 SF2
ครับ
AVA PUBG อะไรอย่างเงี้ยครับ
เยอะมากนะ
ครับเป็นต้น
เคยเป็นต้นเลยแค่นี้คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ครับ ที่พูดไปก็คือแชมป์ประเทศหมดเลย
หลากหลายเกมด้วย
ครับ แล้วก็ PUBG ก็จะมีแชมป์ C
อื
AVA ก็แชมป์ C SF ก็จะมีอันดับ 3 อันดับ 4 ของโลก PUBG ก็จะเป็นอันดับ 5 ของโลก แต่
C นี่คือ Southeast Asia
ใช่ครับ Southeast แต่ PUBG นี่จะ global กว่า
คือเก่งมากๆ global กว่า
ครับ
ก็คือขึ้นไปถึงอันดับที่ 5 ของโลกเลย
ครับ ครับ
โคตรเก่งเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
ถือว่า <laughs> ไอ้ก็ถือว่าสุดมากนะครับถือ
เล่นมานานครับ เล่นมานานใช่ครับ
เล่นมานานเล่นมาก็คือว่า
อยู่ในวงการมานาน
เล่นทุกวันด้วย
ครับ
แล้วก็ขยันด้วยฝึกซ้อมเต็มที่
ครับ ใช่ครับ คือแบบเราอย่าคิดว่าเราเก่ง เราต้องแบบพัฒนาตลอดอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้มาทำอะไรที่ iHAVECPU ฮะ
วันนี้ก็ request พี่เปาว่าเฮ้ยอยากได้คอมสักเครื่องนึง
ครับ
เอาไว้เล่นเกม
ครับ
แล้วก็ stream ไปด้วย ผมมีคอมอยู่แล้วความจริง แต่ว่าทีเนี้ยสังกัดผม MITH
ครับ
ก็สร้างแคมป์มา ทีนี้ผมก็อยากได้คอมเครื่องนี้
อยู่ที่แคมป์
ไป stream ที่แคมป์ใช่
เพื่อสอนน้องๆเพราะตอนนี้เราไม่ได้เราแขวนเมาส์เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ครับผม
ตอนนี้กลายเป็นโค้ช
ก็เป็นทั้งโค้ชแล้วก็ Analysis
Analysis ก็คือว่าวางแผนผู้เล่น
ใช่ครับ
ว่าตรงนี้มีจุดอ่อนตรงนี้ตรงนั้นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ เป็นแนววิเคราะห์
อ๋อเข้าใจแล้วครับดังนั้นเนี่ย iHAVECPU ก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ 80,000 กว่าบาท
80,000 เลย
80,000 เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน
ครับ โอเค
ว่าเครื่องของ Boy MinORu นั้นจะเป็นสเปคอะไร ไปดูกันเลยฮะ
ครับผม
ป่า นี่คือเครื่องที่ประกอบเสร็จแล้ว แล้วเครื่องนี้ก็จัดให้กับน้อง boyMinORu นั่นเองนะครับ
ครับอันนี้คือแค่เห็นหน้าตาคือว้าวแล้ว
ว้าวละคือสุดละ
เดี๋ยวเรามาดูสเปคก่อน
CPU เนี่ยเป็น Intel Generation ที่ 10 นะครับ Intel Core i9 1850K
ตัวใหม่ล่าสุด
ตัวใหม่ล่าสุดและเป็นตัวรองท็อป
ครับ
เมนบอร์ดนะครับจะเป็นชิป Z490 คือชิปสูงสุดอยู่แล้ว
ครับ
กับยี่ห้อ ASRock Z490 Steel Legend นะครับสี
อื ม
Silver ที่บอกไปมีไฟ
ครับ
RGB อย่างนี้สวยงาม แล้วก็ RAM ก็จะเป็น XLR8 นะฮะจาก PNY ฮะ นี่ประกัน Lifetime by Dolacool นั่นเองความจุรวม
อืม
32 กิกที่บัส 3,200 เมกะเฮิรตซ์ชุดน้ำระบายความร้อนจะเป็นของ Alpha Cool ตัว Ice Bear 360 หม้อน้ำระบบปิด
อืม
3 ตอน 360 มม และสามารถที่จะถอดสายนู่นนี่นั่นได้ เปลี่ยนน้ำยังได้เลย หม้อน้ำเนี่ยจะติดอยู่ข้างบน
ครับ
ระบายความร้อนด้วยพัดลม 3 ตัว คอยระบายความร้อนให้กับ CPU 1850K ตัวนี้ i9 ตัวนี้เพราะว่า
อื ม
CPU เนี่ยไม่มี cooler หรือว่าพัดลมแถมมาให้
เล่นแบบยาวๆครับ
เล่นแบบยาวๆนั้นเย็นแน่นอนเพราะว่าสตรีมเมอร์เนี่ยต้องใช้ CPU run 100%ตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยชุดระบายความร้อนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
นะครับแล้วก็ขาดไม่ได้ด้วยสำหรับการ์ดจอนะครับสำหรับการ์ดจอก็จะเป็น ZOTAC Gaming GeForce RTX 3080 ตัว Trinity นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวสุดของ
อืม
ZOTAC เช่นกัน
ในขณะที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยการ์ดจอหายากมาก
ถึงมีก็แพง
มีก็แพงนะ
น่าจะเฉียด 50K 50,000 นะครับ
อืม
ตอนนี้คือ 3080 เนี่ยหายากมาก แต่หายากก็หาได้นะครับ
อ่า ไม่เกิน
สุดท้าย ไม่เกิน
iHAVECPU
ไม่ยากเกินนะครับสุดท้ายก็คือผมบอกได้ไปเลยครับ
อ่า
3080 จาก ZOTAC ตรงนี้
ขอบคุณมากครับ
ครับการันตีเลยเล่น 4K PUBG เนี่ย frame rate เนี่ย 150 เฟรม
อืมหือ
2K เนี่ยมีให้เห็น 200 เฟรมแน่นอนนะครับ ต่อไฟเลี้ยง8 pin 2 ช่องมีbackplate ไฟ RGB 3 พัดลม เรียกว่าครบหมด
ครับ
ระดับแบบการ์ดจอ high-end ต้องมี ZOTAC มีให้ครบหมดเลย
ลื่นขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ก็ลองเล่นดูเดี๋ยวได้ไปลองเล่นดูว่ามันจะลื่นขนาดไหน
โอเค เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง
ต้องลองเดี๋ยวให้ลองเล่นด้วยว่า
ครับ
ประสิทธิภาพการเล่นคอมจากเครื่องนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองกันนะครับ
ได้ครับ โอเคครับ
Power Supply เนี่ยจะเป็น Cooler Master ตัว TUF Alliance นะฮะ
ครับ
750 วัตต์ 80 plus Bronze เคสตัวนี้เป็น Cooler Master H500P
ครับ
ตัว Mesh นั่นเอง นี่พัดลมหน้า 2 ตัวเริ่มเทิมเลย มีพัดลมหลังอีก 1 ตัว
อ๋อ
ตัวใหญ่ Airflow ดีเห็นไหมคราวนี้อยากรู้มันแรงแค่ไหน
ครับพี่
ต้องไปลองดูครับ ว่าจะเล่นเกมได้แรงขนาดไหน จะ test เกมอะไรบ้าง PUBG กับ Valorant นะ
PUBG Valorant ดีกว่า
ความละเอียดผมจะปรับที่ 2K นะ
2K
ไม่ใช่ Full HD นะ
ก็คือสูงขึ้นไปอีก
สูงกว่าเดิม เพราะว่า Full HD คือ 1920 คูณ 1080 แต่ 2K คือ 2560 คูณ
อือหื
440 จะสูงกว่ากินสเปคกว่า
ครับ
เรียกได้ว่าถ้า 2K ได้ 100 เฟรม Full HD ก็ได้มา 130 140 เฟรม
ก็คือได้เยอะกว่าอยู่ดี
ได้เยอะกว่าประมาณนั้น
อันนี้คือเราลองแบบสุดให้ดู
สุดให้ดูสุดจอเพราะจอเป็น
โอเค
2K อยู่แล้ว
อ่ะ
เนาะ
อยากรู้เลย
อ่ะ อยากรู้
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวไปให้ Boy MinORu เล่นเกม PUBG กับ Valorant กันเลยครับผมไปดูกัน อันนี้ปรับ 2K อยู่เนี่ย
2K
2560 คูณ 1440 คือปรับสุดละ frame rate ตอนนี้ 800 เฟรมครับ
โอเคอันนี้ก็ปรับเป็น
ultra ทั้งหมดใช่ฮะ
Ultra ไปเลยนะ
render scale 100พอ
โอเค สุด
ปกติ
สุดสุด
นี่คือเล่นแบบว่าคอหันนะฮะ กลับไปได้คอเคล็ดเลยนะฮะ
นี่ปุ่มเปิดผมไม่ต้องปรับเลยเนี่ย จริงถ้าปรับมันจะถนัดกว่าแต่ว่าต่อให้เหมือนอย่างที่บอก
ต่อให้นะขอดูเป็นขวัญตาคิวสักคนหนึ่งเป็นขวัญตาหน่อยฮะ ท่าสวยฮะ
อุ้ย
อุ๊ย อะไร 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 อ๊ย
อุุ้ย โอ้โห
โอ้โห
มันยิงผมยังไม่รู้เลยมันยิงผมจากไหน
แล้วบอกว่าเก่งที่สุดอ่ะ แล้วคุณบอกว่าคุณเก่งที่สุดอ่ะ
ผมบอกแล้วพี่ อย่าขายผมเยอะผมยังไม่รู้เลยมันยิงผมจากไหนมันไม่ซ้ำผมด้วยพี่
แล้วมันอย่างนี้ มันไม่ซ้ำอ่ะ
ไอ้นี่มันแปลกๆครับพี่
มันกวนตีนนะ
มาถามก่อนเพื่อน โอ้ดูดิ
แล้วต้องคาน
ยิงแล้วทิ้งอ่ะ
แล้วยังบอยอย่างนี้ต้องคานอย่างนี้เหรอ ต้องรอให้เลือดหมดตายเหรอ
โอ้โห
snipe นี่คืออะไร
snipe ก็คือ ดู stream แล้วก็กดเข้ามาละรอบฆ่าเรา
สมมติบอย stream อยู่ก็ดู stream
ใช่ครับ
แล้วก็มา snipe
ใช่ครับ
ก็คือลงใกล้ๆ แล้วก็แอบตุ๋ยแอบอะไรอย่างนี้อ๋อ
นั่นแหละครับ
มันจะเป็นลักษณะนั้น
เป็นแบบนั้นผมลองปรับแบบที่ผมเล่นเล่นเล่นนะ
ได้ปรับเลยปรับเลยปรับเลยปรับได้
ลองดูว่ามันจะแบบ FPS ขึ้นเยอะขนาดไหน
ฮะ
โอเคปกติผมจะเล่นนี่ครับ Very Low แล้วก็ Texture เป็น High
อ่า ฮะ
View Distance เป็น Medium
อ่าฮะที่เหลือทุกอย่างเป็น
ป้าบ
very low หมด
ใช่
frame rate 400 300ฮะ
โหลั่นจัด
นี่คือด่านอะไรฮะ
อันนี้คือด่าน
ไม่รู้บอกไม่รู้ฮะ
รู้ Erangel Erangel
โอเค Erangel คืออะไรวะ
Erangel
อ๋อมันคือด่าน
เป็น
map ใหญ่ไหม
map ใหญ่ map แรกเลยพี่
map แรก
ของเกม PUBG
นี่ดิ่งลงมาแล้วฮะ200 เฟรม170 180 เฟรมฮะก็โอเคนะลื่นไหมสรุปลื่นไหมเครื่องนี้
ลื่นและอย่าลืมอันนี้มัน 2K ด้วย ก็คือปกติเราไม่ได้เล่น 2K หรอก
2K ใช่นี่ 2K ช่วย
แรงสุดในชีวิตที่เคยเล่นมาครับ
โหแรงสุดในชีวิตที่เคยเล่นมาเลยเหรอ
ใช่ก็ผมไม่เคยมีคอมแรงแบบนี้พี่ ปกติแค่แบบพอใช้งานอะไรเงี้ยครับ
เมาส์ช้านะ
ใช่ผมเป็นคนเล่นเมาส์ช้าครับ
คือกว่าจะหันทีนึงนี่มึงถูประมาณ4รอบอะกลับไปกลับมาใช่ไหม
นั่งไม่ถนัดในปกติถ้าเราเป็นเมาส์ช้าแผ่นรองใหญ่ใช่ไหมพี่
อ่าฮะ
เนี่ยอันเนี้ยให้แผ่นรองให้ฮะ
จะวาดยาวเลย
เราก็วาดเลยใช่ปึ๊บปึ๊บมัน
อ๋อ นี่คือจับขนาดไม่ถนัดนะเนี่ย
ใช่ไม่มีอะไรถนัดเลยครับพี่
อ๋อไม่มีถนัดเลย
อย่างเดียวที่ดีคือเล่นเล่นอยู่ที่ร้าน
คอม
iHAVECPU นะครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับผม
ไปไง
ที่ผายดีมากฮะ ได้ข่าวว่ามีคนให้ชอบด่าด้วยเหรอด่านักคอมอ่ะด่าว่าไงนะ
ไอ้สัส เนี่ย
เยี่ยร้านกูคนอยู่เยอะวายเขา
อ๋อโทษทีโทษทีครับ อ๋อนี่ไงมาแล้วพี่
ไหนอ่ะ เออบวกแม่งดิชนได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
อุ้ย
โอ้ยอีกแล้วอ่ะ
แตก อ๋อมันมีสองคน โอ้
รอ
เราไม่ได้ลงโซโล่ฟาร์มมาต้องนาน หลักๆก็มาดูความแรงของเครื่อง
มา มาดูความอ่อนฮะ
อยากดูความเก่งมาดูที่ช่องผม
อ๋ออันนี้คือมาดูความแรงของเครื่องอย่างเดียว อันนี้ 2K แล้ว65 เฮิร์ตซ์
เอาไหนดีพี่
เอาอันบนสุดดิ
เนี่ยเหรอ
เออ 2K 300 เฟรม
ยังลื่น
การ์ดจอเหลือเชื่อป่ะถ้า300 เฟรมการ์ดจอวิ่งแค่ 35% เองอะ
ตอนนี้เหรอพี่
เออ 35% วิ่งไม่เต็มนะเพราะเกมสุดแค่นี้ double kill แล้วอะ เออเก่งว่ะ เป็นยังไงกันบ้างเล่นเกมแล้ว
ชอบเลยครับ
ชอบเลย
ลื่นเกิน
<laughs> ได้ข่าวว่าตั้งแต่เล่นเกมมาไม่เคยเล่นลื่นเท่านี้มาก่อนในชีวิต
ใช่อันนี้พูดจริงนะครับ
พูดจริงๆเลย
พูดจริงๆคือเคยแบบว่าสัมผัสสมัยก่อนก็แบบ2080 Ti แบบที่เคยไปลองเล่นก็แบบลื่นแต่ผมรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกับ1080 Ti ที่ผมเล่นอยู่เท่าไหร่
ครับใช่
แต่พอเป็นเนี่ยเคสเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้ 3080เป็น ZOTAC
คือคนละเรื่องเลย
ฉีกไปเลย
มันเห็นเลยครับมันเห็นเลยว่าแบบขนาดที่จอแบบเราใช้แบบ 2K นะพี่ 2K
ใช่
คือยังลื่นนะพี่
ลื่น
ลองคิดดูถ้าเราแบบปกติเราเล่นเกมเรา Full HD อยู่แล้วมันก็จะลื่นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งใช่ไหมพี่
ปรับแบบ Full HD ใช่ครับใช่ก็คือลื่นก็อีกประมาณสัก 20-30% น่ะตามความละเอียดที่มันลดลงอ่ะเนาะ
ใช่ ครับ ขอบคุณ iHAVECPU แล้วก็สปอนเซอร์ทุกเจ้านะครับที่สนับสนุนผมนะครับแล้วก็รวมถึงสนับสนุน
ครับ
iHAVECPU ด้วยมีหนึ่งอย่างนะครับที่ผมว่าผมขายพี่ได้ก็คือในเรื่องของการบริการ
เออ ครับ
นะครับก็คือเป็นบริการดีแล้วก็คุยกับพี่เปาเนี่ยคือกันเองนี่ผมเพิ่งเจอพี่เปาครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกนี่ครั้งแรก
เหมือนเราสนิทกันมาก <laughs> นะครับนี่คือครั้งแรกนะครับก็
<laughs> ครั้งแรกครับครั้งแรก
ฝาก iHAVECPU ด้วยนะครับสามารถสั่งผ่านออนไลน์แอดมินตอบเร็ว
ครับ ถ้าอยากเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยต้องเป็นยังไงบ้างต้องเก่งขนาดไหน
จริงจริงๆไม่ต้องเก่งครับแค่เป็นตัวเองนะครับแต่สิ่งแรกที่คุณต้องมีคือ คุณต้องมีคอมครับแล้วก็มาสั่งที่ iHAVECPU ครับผม อันนี้ผมขายเองนะ
<laughs> ไม่ใช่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 คืออยากเป็นสตรีมเมอร์จริงๆอ่ะ
ก็คืออย่างที่ผมบอกเลย
เออ
เราแค่เล่นเกมในที่เราชอบความเป็นตัวเองบางคนเขาแบบพี่บอยแม่งคนดูแม่งเยอะว่ะกูจะเล่นแบบพี่บอยเลยอะไรเงี้ยบางทีมันไม่ใช่ตัวเราไงคนที่หลายๆคนที่มีชื่อเสียงครับมันเริ่มจากการที่เขาเป็นตัวเอง
ครับ ใช่
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็จะเป็นตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ก็คือไม่ได้ก๊อปใครเข้ามา
ใช่ประมาณนั้น
เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
ครับต้องหาจุดขายตัวเองให้ได้
หาจุดขายของตัวเองให้ได้ปกติ
ครับ
stream อยู่ที่ไหนบ้างครับ
Twitch ครับเท่านั้นผมเป็น brand
Twitch ออฟ ออฟ
ambassador ของ Twitch
ใครอยากดูพี่บอยเพิ่มเติมก็ใน Twitch ครับ
ใช่ครับ
ครับบอยมิโนรุ
บอยมิโนรุ
ฝากทุกอย่างที่เป็น iHAVECPU รวมถึงน้อง boyMinORu ด้วย
ครับ
แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าถามีโอกาส
ครั้บ โอเคครับพี่
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม